สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านนะครับ ขอเชิญทุกท่านนำทุกท่านเข้ามาสู่รายการ วิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky เช่นเคยนะฮะวันนี้ครับเป็นคิวของฟุตบอลไทยนะครับวันนี้แอดมิน Jackky ใส่เสื้อสโมสรฟุตบอลใน ประเทศไทยเข้ามานะครับซึ่งเป็นสโมสรของแอดมิน Jackky เองก็คือสโมสรอุบลโรเวอร์ เอฟ ซี หรือว่าฉายาดอกบัวเพลิงนะฮะเป็นทีมในระดับลีกสมัครเล่น วันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับฟุตบอลไทยในรายการช้าง เอฟ เอ คัพซึ่งเป็นถ้วยฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์ซึ่งทุกทีมในประเทศไทยที่ลงทะเบียนกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีสิทธิ์แข่งขันในรายการนี้นะฮะแอดมิน Jackky ก็เลยอยากนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอล เอฟ เอ คัพให้แฟนบอลแฟนคลับทุกท่านได้ชมกัน ส่วนวันนี้ช้าง เอฟ เอ คัพเนี่ยจะเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยกว่าจะฝ่าฟันเข้ามาสู่รอบนี้ได้ต้อง ผ่านด่านต่างๆแม้กระทั่งทีมเล็กทีมใหญ่ต้องเจอกันหมดก็เปรียบๆก็เหมือนบอลฟุตบอล เอฟ เอ คัพของประเทศอังกฤษนะครับส่วนที่พิเศษของ เอฟ เอ คัพของไทยเนี่ยคือแชมป์ในรายการนี้ จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ในซีซั่นหน้านะครับในรอบแบ่งกลุ่มเลยไม่ต้องไปเพย์ออฟนะฮะร่วมกับทีมแชมป์ไทยลีกฤดูกาลที่กำลังจะจบนี้นะครับเป็นสองทีมส่วนอีกสองทีมมาจากอันดับที่สองและสามจะได้ไปเล่นรอบเพลย์ออฟ ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งฟุตบอลไทยณตอนนี้ ค่าสัมประสิทธิ์ในเอเชียเนี่ย สูงเป็นลำดับต้นๆของทวีปนะฮะทำให้ ในประเทศไทยหรือไทยลีกเราเนี่ยได้โควต้าสี่ทีมโดยได้รอบแบ่งกลุ่มสองทีมแล้วก็รอบเพย์ออฟอีกสองทีมถ้าเพย์ออฟผ่านสองทีมก็เป็นสี่ทีมนั่นคือการพัฒนาของของวงการฟุตบอลไทยณตอนนี้ซึ่งไทยลีกเป็นลีกอันดับหนึ่งของอาเซียนนะฮะฟังมาเลยว่าลีกอันดับหนึ่งจริงๆนะตอนนี้มาตรฐานสูงครับฟุตบอลไทยลีก อ่าพูดถึงไทยลีกเนี่ยหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าแข่งในระบบไหนบ้างไทยลีกประกอบไปด้วยไทยลีกหนึ่งนะฮะก็คือฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศไทยส่วนไทยลีกสองก็คือลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับส่วนไทยลีกสามปัจจุบันได้ปรับโครงสร้างมาเป็นลีกภูมิภาคเช่นเดิมก็คือแบ่งเป็นหกโซน ก็แต่ละโซนก็แข่งแบบเย่าเยือนภายในภาคตัวเองหกภาคคัดเอาอันดับที่หนึ่งของสองแต่ละภาคมาเล่นรอบมินิลีกหรือว่ารอบแชมเปี้ยนลีกก็คัดเอาอีกสามทีมขึ้นสู่ไทยลีกสองนะครับ ส่วนไทยลีกสองก็คัดสามทีมขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งเช่นกันความมันของฟุตบอลไทยนะทุกวันนี้สนุกและก็เร้าใจมาตรฐานสูงขึ้นแต่ที่ทำให้เราขาด แรงจูงใจแล้วก็ความมันลงไปก็คือ การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเนี่ย ล่าช้าออกไปต้องหยุดถึงสองรอบสองครานะครับทำให้ลีกปัจจุบันเนี่ยจบช้าส่งผลกระทบต่อด้านต่างๆเกี่ยวกับสโมสรแล้วก็นักเตะด้วยนะครับ อ่าละครับวันนี้แอดมิน JACKKY เองก็เป็นนักฟุตบอลไทยคนหนึ่งอยากนำเสนอแง่มุมฟุตบอลไทย ให้เราได้ชมกันบ้างนะครับก็จะมีมาเรื่อยๆครับส่วนวันนี้ก็เป็น คิว เอฟ เอ ครับก็เลยอ่ะ ได้มีโอกาสได้มาพูดและ ได้มีโอกาสได้ทำช่องขึ้นมาก็อยากเสนอผ่านทางนี้ด้วยให้ทุกท่านได้ชมกัน เอฟ เอ ครับวันนี้นะครับเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็อย่างที่แอดมิน JACKKY บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าทุกทีมในประเทศไทยสามารถส่งร่วมการแข่งขันได้นะครับต้องขอแค่ขึ้นทะเบียนกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแค่นั้น เอาละครับวันนี้เราจะมาดูกันว่า สิบหก ทีมเนี่ยประกอบไปด้วยทีมไหนกันบ้างและแต่ละทีมมาจากลีกดิวิชั่นไหนนะครับ คู่แรกนะครับเมืองเลยยูไนเต็ดนะฮะ อยู่ในไทยลีกสามนะครับไทยลีกสามซึ่งเป็นรองแชมป์ โซนด้วยนะครับในซีซั่นนี้นะฮะเปิดบ้านพบเชียงรายยูไนเต็ดนะครับที่สนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมของเมืองเลยนะฮะคู่นี้ก็ สนุกนะฮะ เจอกับทีมจากไทยลีกอย่างสิงห์เชียงรายซึ่งได้ เป็นแชมป์ไทยลีกเก่าเมื่อซีซั่นก่อนคู่นี้ ความสนุกของเกมหรือว่าแฟนบอลก็อยากจะเข้าไปชมแน่นอนครับนานๆทีจะมีทีมไทยลีกมาเล่นกับทีมระดับดิวิชั่นสามดิวิชั่นสี่ ทุกคนก็เฝ้ารอดูนะครับ ส่วนคู่ต่อไปครับสงขลา เอฟ ซี ครับเปิดบ้านสนามติณสูลานนท์ฮะพบกับทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สงขลา เอฟ ซี เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมที่เล่นอยู่ในไทยลีกสองนะฮะ ก็จะพบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ซึ่งอยู่ในไทยลีกหนึ่งอ่าคู่นี้ก็สนุกนะครับสงขลาก็อาจจะได้เปรียบที่เล่นในสนามติณสูลานนท์นะครับส่วนคู่ต่อไปครับการท่าเรือ เอฟ ซี ฮะเนี่ยทีมบิ๊กเนมของไทยอีกหนึ่งทีมครับเปิดบ้านพบแพสเตเดียมครับพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหคู่นี้บิ๊กแมตช์เลยฮะถ้าการท่าเรือไทย เอฟ ซี เนี่ยซีซั่นนี้ จบด้วยอันดับที่อ่าครึ่งซีซั่นนี้จบด้วยอันดับที่สองได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาลนี้นะครับในปีนี้โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปีนี้ก็แผ่วลงไปคู่นี้บิ๊กแมตช์นะครับแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามแพสเตเดียมส่วนคู่ต่อไปครับฉลามชลนะนี่ยักษ์หลับของเมืองของเมืองไทยนะครับชลบุรี เอฟ ซี ครับเปิดรังชลบุรีสเตเดียมครับพบกับทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี นี่ก็ทีมใหญ่ พบกันทั้งสองทีมในไทยลีกนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะหวดกันเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับคู่ต่อไปครับอุดรยูไนเต็ดนะฮะพบทรูแบงคอกยูไนเต็ด หนึ่งทีมจากไทยลีกสามเช่นกันครับอุดรยูไนเต็ดหรือทีมเก่าคือน้องน้องยูดีหนองหานนะครับซึ่งเล่นมาจากระดับไทยแลนด์เมเจอร์ลีกผ่านระดับไทยลีกสามแล้วก็ มาสู่ ไทยลีกสี่แล้วก็มาสู่สู่ไทยลีกสามซึ่งไต่เต้าขึ้นมาทีละขั้นจนทุกวันนี้อุดรยูไนเต็ดได้แชมป์โซนภาคอีสานนะครับเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกเพื่อลุ้นเข้าสู่ไทยลีกสองในซีซั่นนี้ฮะเอาครับพบทรูแบงคอกอ่ะเราก็คงรู้จักกันอยู่แล้วนะทีมไทยลีกทรูแบงคอกนี่มี ทีมมีนักเตะระดับชาติระดับทีมชาตินะครับอยู่ในทีมมากมายแม้กระทั่งต่างชาติด้วยนะครับโดยจะเล่นกันในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับณสนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีครับ อ่ะส่วนคู่ต่อไปครับ เมืองกาญยูไนเต็ดครับพบหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี เมืองกาญยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมแชมป์โซนภาคตะวันตกนะฮะ ของลีกไทยลีกสามหรือลีกภูมิภาคครับ เปิดบ้านพบหนองบัวพิชยะในไทยลีกสองซึ่งเป็นทีม ระดับอาชีพแล้วตอนนี้ซึ่งพร้อมที่จะขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งนะฮะจะเล่นกันในเวลา สิบห้านาฬิกาณสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีก็มีดาราซูเปอร์สตาร์อดีตนักฟุตบอลทีมชาติอย่างสุชาวนุชนุ่มนะฮะเป็นกัปตันทีมด้วยนะฮะเอาละครับคู่ต่อไปครับตราด เอฟ ซี ครับเปิดลางสนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะเล่นในเวลา สิบแปดนาฬิกาพบกับเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็ตราด เอฟ ซี อยู่ในระดับ ที สอง นะฮะพบเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็ ที สอง เช่นกันครับทั้งสองทีมก็ใส่กันสนุกแน่นอนครับอยู่ในระดับเกรดทีมเดียวกัน คู่นี้ก็เล่นในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วครับโอเคคู่ต่อไปครับปิดท้ายรอบ สิบหก ทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเมืองไทยนะฮะเปิดรัง เอส จี ซี Stadium ครับพบสมุทรปราการซิตี้ คู่นี้ก็ เอส ซี จี เมืองทองก็ เก่งมาในหลายๆปีฮะส่วนปีสองปีมานี้สามปีนี้ก็ drop ลงไปเนื่องจากว่าเหตุผลด้านการนำทีมก็นโยบายของผู้บริหารของทีมเมืองทองยูไนเต็ดแต่ทีมที่มาแรงทีมหนึ่งคือสมุทรปราการซิตี้เนี่ย เป็นทีม จังหวัดที่ ฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีลุ้นที่จะขึ้นไปสู่ top four ของไทยลีกด้วยในซีซั่นนี้นะฮะจับตาดูดีครับสมุทรปราการซิตี้นะฮะเอาละครับนี่ก็เป็น ร่ายยาวมาถึง เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งทีมที่เป็นเจ้าบ้านก็จะได้เล่นในบ้านนัดเดียวรู้ผลเสมอในเก้าสิบนาทีเสมอกันต้องต่อเวลา สามสิบ นาทีต่อเวลาจะมีใครยิงได้ตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษนะฮะ ส่วนรอบแปดทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศเช่นกันครับเล่นนัดเดียวนะฮะแล้วก็ไปชิงกันที่สนามกลางอาจจะเป็นศุภชลาศัยหรือสนามราชมังคลากีฬาสถานนะฮะแชมป์ได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ซีซั่นหน้านะครับก็ติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยผ่านทางแอดมิน Jackky ผ่านทางช่องวิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky YouTube Channel ช่องนี้นะฮะ เราจะมีข่าวสารฟุตบอลไทยมาให้ฟังเรื่อยๆมาให้ชมกันเพราะว่าแอดมิน Jackky ก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบฟุตบอลไทยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คลุกคลีอยู่ในวงการปัจจุบันก็ยังคงคลุกคลีอยู่ในการทำทีมฟุตบอลระดับลีกสมัครเล่นนะครับเอาละครับ วันนี้เราก็ ไล่ยาวถึง ฟุตบอลไทยไป ให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันทุกคนบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่า เอฟ เอ คัพคืออะไรลีกคัพคือฟุตบอลอะไรฟุตบอลไทยมีสามถ้วยเช่นกันนะฮะมีลีกคัพหนึ่งถ้วย เอฟ เอ คัพแล้วก็ฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหรือว่าไทยลีกนะฮะคล้ายๆกันกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเอาละครับวันนี้แอดมิน JACKKY ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กด Subscribe กดติดตามสนับสนุนแอดมินรบกวนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับใครมีข้อมูลอะไรที่อยากเสริมเติมแต่งก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ครับแอดมิน JACKKY ก็ขอลาไปก่อนด้วยเสื้อสวยๆของทีมดอกบัวเพลิงอุบลโรเวอร์ เอฟ ซี อนาคตครับทุกท่านอาจจะได้ชมทีมทีมนี้ขึ้นสู่ไทยลีกนะครับยังไงวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ